ชั้นที่หนึ่งมาแล้วว่าอย่างนี้เราได้เร็วเลยอ่ะ
ชั้นที่สองมาแล้วด้วย
มาดูกันค่ะว่าแม่เกศจะทำได้ไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แม่แก่ชนะเป็นที่ป่าโลเหรอ
ได้ ได้ปะ
ทำไมทำไมมันไม่คู่อ่ะ
มัน ตัวเล็กอ่ะ เนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ้าวลมเริ่มเข้าแล้ว ยังอีกยังแล้วก็จับนี่ไงลมมา ไปถึงนู่นแล้ว
นี่เห็นขึ้นไวกว่าเวลาถ้าเทียบแล้วอะ แต่มันขึ้นมันน้ำเป็นเนื้อหน่อย
เฮ้ยทำไม
เอาไหม
ปิดไม่ได้อ่ะ ปิดไม่ได้
ชั้นที่หนึ่งมาแล้วว่าอย่างนี้เราได้เร็วเลยอ่ะ
ชั้นที่หนึ่งมาอ่ะ ชั้นที่สองมาแล้วด้วย อันที่สอง ก่อน
ลมลมมันออกก็หว่าเมื่อกี้นี้
อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก
ชั้นที่สองมายัง
เดี๋ยวอีกชั้นหนึ่งค่ะ ของหนูยังไม่ได้มีชุดว่ายน้ำเลย
อ๋อยังไม่มีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วผมมาก่อนได้ เย้เย้เย้ยูวี โอ้ยยะ เฮ้ย มันไม่เริ่มขึ้นแล้วอ่ะ
ออกไปค่ะเข้าบ้าน
อ้าวไปปิดประตูด้วยพ่อหน่อย
ไปเลย
เอาลบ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 
น้องบัวเดี๋ยวขาโดนน้อง
ใต้น้ำ ดึงดึงลง
<laughs>
ไอไอไอ
บัวเบาๆเบาๆ
มาที่ทีเชอร์สอนอ่ะ
เอามาที่ teacher สอนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย